แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันเหมือนฝรั่งอ่ะเราก็ถือว่าเป็นเพื่อนกันถ้าเราทำอะไรไม่ถูกให้เขามาบอกเราเราก็โอเคเราก็ยอมให้กระด่า แต่ถ้าเขาผิดเราก็ต้องด่าเขาบ้าง ถ้าเป็นช่องอื่นนี่ไม่ได้นะเขาก็จะคุยแต่คนแก่ๆรุ่นเดียวกัน60-70อันนี้ก็คุยด้วยไม่เป็นหรอกเพราะว่าเราก็ไม่เคยไปทำนาทำไร่เราไม่รู้จะคุยอะไรไง เราก็คุยได้อย่างสนุกสนานแค่นี้แหละไม่ได้ซีเรียสอะไรคุยได้มันถึงได้ไม่ค่อยมีคนโตมาคุยไง จอห์น I will too อะไรพายมาเปเร็วๆ
เดี๋ยวจับไปโทรศัพท์สิเดี๋ยวไปอันนี้
นานาไปไหนแล้วนานาโอ้ยนานานี่ก็พอนานานะนี่ไปไหนนี่ ฉันนอนหลับฝันดีโอ้ good night good night จอห์น good night happy happy I love you คิดถึง I ด้วยนะคิดถึง I ด้วย I ชื่อแก้วน้องแก้วอ่ะมิตรแก้วแก้วแก้วใจของจอห์น I good night good night นะจอห์น good night ทำไมเราไม่ตอบโต้ทำไมผมไม่ตอบโต้ผมอยู่กลางแจ้งอ๋อยายเรียกทำ see you see you tomorrow หรืออะไรเนี่ย see you อะไรวะ พบกันใหม่ภายหลังโอเคโอเค โอเคจอห์นโอเค good night bye bye thank you เราจะคุยกันได้แล้วเพราะว่าเรามีเครื่องเปย์ โอเค ฉันจะไปนอนแล้วราตรีสวัสดิ์ค่ะโอเคจอห์นราตรีสวัสดิ์ good night good night อย่างชัดเหรอคืออะไรอย่างชัด คืออะไรอย่างชัด ลาก่อนจอห์นลาก่อนลาก่อนนะคือไปเดสมอลเล่นะ ต้อง good night ฝันดีนะจ๊ะที่รัก I love you หนุนแล้ว มันเป็นไปได้มันเป็นไปไม่ได้เราก็ได้เพื่อนไงไอ้ไม่ใช่พอคุยปุ๊บมันจะได้ป่ะเราไม่ได้หรอกมันไม่ได้กันละง่ายหรอกขนาดอยู่ประเทศเดียวกันมันยังไม่ได้กันง่ายๆเลย เราก็แค่คุยไปเอาแบบ เย้าหยอกนะเย้าหยอกกันไปเนาะ อย่าไปคิดอย่าไปถือ พูดเองลืมเองอะไรวะ goodbye จะมา goodbye ทำไมเดี๋ยวเอาขาเกี่ยวคอมาก่อน <laughs> ไม่ได้เอาแขนเกี่ยวคอนะเดี๋ยว มาก่อนเลยอย่าเพิ่งไปจะไปไหนคุยกันก่อนเดี๋ยวก็จะครบ2 ชั่วโมงแล้วอุ้ยเอา2 ชั่วโมงดีกว่าตอนแรกว่าจะไม่เอานะเซอร์ไพรส์ปิดหน้าต่างด้วย ปิดม่านด้วยเอาไอ้โน้ตบุ๊กใส่กระเป๋ายังเร็วๆเดี๋ยวจะกลับแล้ว แล้วก็ขับรถไปด้วยแล้วก็ ไลฟ์ไปด้วยดีกว่าให้มันครบ2 ชั่วโมงไม่งั้นโอ้โหตาเขียวยังไม่ได้ประคบเลยนะวันเนี้ย จอนไปแล้วปิดเครื่องนี้ก่อน เฮ้ย 100% แล้วเนี่ย ม่อน ม่อนมาหานานาอีกแล้วม่อนโอ้ยพูดเองลืมเองอะไรไม่เข้าใจอ่ะไม่เข้าใจพูดใหม่พูดใหม่เร็วคนแก่เนาะจะเอาอะไรกับคนแก่ คนแก่ก็ขี้หลงขี้ลืมอย่างนี้เลยก็ยอมรับว่าหลงลืมพูดอะไรพูดใหม่ได้ไหม พูดใหม่ได้ไหม พูดใหม่ได้ไหม เราเป็นคนตรงๆพูดกันใหม่เลยพูดมาพูดมา พูดมาพูดมาพูดมาใส่หมวก เอาใครจะเอารูปนี้แคป <laughs> น้องลิสาน้องลิสานี่ นิชาสวัสดีค่ะนิชารอ11ขอบคุณนะคะลิชา บอสไม่มาเลยอ่ะวันนี้บอสไม่มามาแต่ร่างอื่น มาแต่ร่างอื่นเลย นิชาหัวใจกอดกอด ขอบคุณนะมากอดกอดหน่อยกอดทีขอกำลังใจหน่อยเนาะ เอาไปทำอะไรเหรอ เอาอะไรไปทำอะไร เอาไปทำอะไรคืออะไรอ่ะเอาไปทำอะไรคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจถามอะไรวะสู้ๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ๋อบ้านเราอยู่คาเฟ่หมาชิบะโอ้ย โอ้ยอะไรโอ้ย ตามหาบอสไม่อยู่นะบอสไปไหนไม่รู้ บอสหนีไปไหนไม่รู้ บอสไปไหนบอส <coughs> นิชาเป็นยังไงบ้างเนาะกี่โมงแล้วตอนนี้ ยายใครมาเหรอนี่มาคนละล่างคนละล่างดูดิพูดเองลืมเองอะไรพูดใหม่เลยพูดใหม่เลย